ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน
เดี๋ยว <laughs>
อันนี้สามรถใช่ไหมคะรถเก๋งรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวคนละรส
<laughs> ลองกินเปล่าๆก่อน
อ่ะลองชิมก่อน
อืม
เป็นยังไง
อุ้ยสามรสมันออกเปรี้ยวๆหวานๆน่ะ
อ่า
อืม ใครไม่ชอบเปรี้ยวมากนะหวานหน่อยๆเนี่ยแนะนำเลยอันนี้อร่อยมาก
เออ อันนี้ใส่เป็นน้ำจิ้ม
คุณแม่ให้ชิมฟรีนะคะถูกใจมากค่ะอันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ
<laughs> ชิมก่อนค่อยซื้อก็ได้เออ โอ้โห เป็นยังไง
ใส่น้ำจิ้มนี่แซ่บขึ้นมาทันทีเลยแซ่บสามโลกจ้า
<laughs> เอาอะไรอีกบ้าง
เอา
เอ้ยมะปางมะปาง
ชิมเยอะไม่เป็นไรใช่ไหมแม่
โอ้ย ถูกใจเลยคราวนี้
ชิมเลยแล้วก็โปรโมทให้
โอ
<laughs>
เคค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคุณแม่ มะปาง
มะปาง
มือสั่นมือสั่น
มือสั่นจ้ะ
จะเป็นแบบสามรส
มะปรางจ้าอันนี้ชิมฟรีนะคะสวัสดีจ้ามาจ้า
เออ อ๋อโอเคเดี๋ยวถ่ายก่อนเลยถ่ายก่อนเลย <laughs> น่ารักจังเอาต่อ
ต่อค่ะมะปรางค่ะ
มะปาง
เหงื่อชุก กินอิ่มแล้วไม่ซื้อเนี่ยแม่ด่าเลยนะ ชิมอิ่มแล้วกลับบ้านเนี่ยแม่ด่าเลยนะ
<laughs>
หน้าร้านก็ดี
เออ <laughs> เป็นยังไงอู้ย เอ้ย
อุ้ยอันนี้ตาสว่างขึ้นมาเลยค่ะคุณแม่นั่งง่วงๆอยู่เจออันนี้ไปมะปรางไปเนี่ย
<laughs>
ตื่นเลยจ้าหนูชอบสองรสเอ้ยสามรสนี้
สองรส
อันนี้มาดันมาดัน
อ๋อมาดันมาดัน
ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน
เดี๋ยว <laughs> คนละดันคนละดัน
หันไหมหันไหม
ต้องมาละจิ้มเลยจิ้ม
จิ้มเลยเหรอคะ
อ๋อ
ชิมจะทุกอย่างแล้วนะคะ
<laughs>
โอ้โหลูกใหญ่มาก
มาดันมาดัน
มาดัน
นี่นะครับอยู่ที่งานวัดท่ากระบือนะ
ถือให้หน่อย
เออถ้าใครมาเที่ยวนะลองมาชิมได้นะครับนี่
มาได้เลยนะครับทุกคนนะบริการเหมือนกันทุกคน
อ่า อ่าชิมชิมชิมได้ทุกคนอ่า
ชิมฟรี เออมา
ถูกใจเลยคราวนี้
มามาชิมแล้วซื้อด้วย
<laughs>
ที่เขา
เออ
ที่เขาตามมาคือมาชิมไม่ใช่
โอ้ย
มาดันดองมานี่เขาเรียกดองหรือแช่อิ่มแช่อิ่ม
ร้านนี้ไม่ต้องห่วงเลย อ๋อมาดันแช่อิ่มมาดันแช่อิ่ม อ่า
ใช่ค่ะ
มาดันแช่อิ่ม เป็นยังไง
อืม แม่รู้ใจหนูว่าหนูชอบรสนี้
<laughs>
ชิมตัวนี้ครบ
มันจะเปรี้ยว
ก็ต้องเป็นแช่อิ่ม
อ่า
ใช่
ก็อร่อยมะขามแล้วก็มีเม็ด
มะขามด้วยเหรอคะคุณแม่
<laughs> แต่มะขามมันใหญ่มาก
มะขามมันใหญ่มากนะคะแม่
ใหญ่มาก
หนูก็เกรงใจ
<laughs>
อ๋อ
นี่ก็คุณแม่ปาดให้เลย
ขอบคุณค่ะ
เอ อ
เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะแม่
<laughs> มาดันมาดัน
ได้นะครับ
ส่วงวะ
อ้อแซ่บ
อันนี้มะขาม
ว่ามะขามมะขาม
มะขามเราแกะเม็ดพร้อมทานแล้วครับไม่มีเม็ดแล้ว
อ๋อมะขามเขาแกะเม็ดเรียบร้อยแล้ว
โอ้มะขามไม่มีเม็ดดีเลยค่ะชอบ
เออกัดได้ทั้งลูกเลย
ให้ดูมีแต่ลูกใหญ่มากมะขามอ่ะ
นี่นี่เห็นไหม ใหญ่จริง
ป้าใหญ่ยาวด้วยนะคะ หมายถึงมะขาม
<laughs> เออนี่ดิ อืม
อืม
ไปยังไง
มะขามเด็ด
ชอบอันไหนชอบอันไหนที่ชิมมา
มะม่วงมะขามมะดัน
มะขามกับมะดัน
อืมมะม่วงก็เลย
เออ เอาอันไหนเอาอันไหน
ค้ากันได้ไหมคะ
ผสมได้อ๋อผสม
ขีดละ
ผสม
ได้
ยี่สิบบาทรวมได้ทุกอย่างครับ
ได้
อ๋อผสมได้ทุกอย่างเลย
รวมได้เลยครับขีดได้เลยครับทานน้อยทานมากเลือกได้เลยครับ
<laughs> หยิบ นี่ ใหญ่มาก
และชอบไม่มีเม็ดใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่มีครับแกะ
เขาแก่แล้ว
โอ้ยถูกใจมากเลยอ่ะ
เม็ดแล้ว
<laughs> ขีดละยี่สิบบาทนะ
ขีดละยี่สิบ
ได้ครับขีดละยี่สิบบาทรวมได้ทุกอย่าง
ผสมได้หมดเลยเออดิ
หนูชอบตรงที่ชิมฟรีนี่แหละแม่
อาชิมได้ครับปกติเราให้ลูกค้าชิมโดยปกติ
<laughs> อ๋
อ๋อ
ก็คือลูกค้าชิมก่อนซื้อได้อยู่แล้ว
อ
ร้านคุณแม่วันนะคะอยู่ที่
อ่า คุณแม่วันแม่กอง
ใช่ค่ะ
เออ
ชอบมะม่วง
ใหญ่จริงไม่ใช่มะม่วงมะขาม <laughs> เดี๋ยวดู
ใหญ่ เอ้ยมะขาม
ลูกใหญ่มากแล้วอันนี้คือแกะเม็ดแล้วนะ
ใช่
เออ
เอาแต่มะม่วงนี่มะขามนี่แหละ
<laughs> อุ๊ย แสดงว่าชอบจริง
ชอบเนี่ยอร่อยมาก
นี่ ใหญ่มากใหญ่มากส่วงวะแน่นอน
ส่วงวะเนี่ยชอบแอบถ่ายเวลาฉันนอนน่ะ
<laughs>
เนี่ยฉันกินมะม่วงเธอไม่ได้ที่เพอฉันแล้วแหละ
อ่าโอ้แถมด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยใครมานะคะงานวัดท่ากระบือแวะมาอุดหนุนได้นะคะที่ร้านคุณแม่วันนะคะ
อ่า ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามช่องอยู่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกจำชื่อไม่ได้
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ